สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณเกือบหกโมงเช้าค่ะ เรากำลังรอนะคะที่จะขึ้นไปที่เขาล่องเรือตาหมื่นนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นจุดเหมือนกับทางเข้าถ้ำเดือนถ้ำดาวค่ะ แล้วก็จะมีจุดลงทะเบียนอยู่ตรงนู้นค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะมีการลงทะเบียนนะคะสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่สองไม่ครบ สิบสี่ วันเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนที่จะเข้าไปค่ะ ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องใส่หมวกด้วยเนาะ ชุดก็ต้องรัดกุมนะคะ เนื่องจากวันนี้เราจะปีนเขาหินปูนค่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน ตอนขึ้นนั้นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะอาจจะต้องใช้มือปีนไป อาจจะต้องไปเจอกันอีกทีตอนข้างบนเลยค่ะ ทริปวันนี้นะคะจะเป็นทริปแบบ one day trip เนาะ เพราะว่านัดรีบกลับนะคะ อาจจะไม่ได้ค้างด้านบน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันค่ะ ใส่หมวกกันนะ ใส่หมวกกันนะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมีพี่ในพรานสามท่านพาไปนะคะ จะมีพรานตามพรานเบิ้มแล้วก็พรานเวทอะค่ะ แล้วก็กฎระเบียบการปีนเขาของเราก็คือจะมีพี่ในพรานดูแล แล้วก็การแต่งกายก็คือกางเกงขายาว เสื้อแขนยาว ถุงมือ แล้วก็หมวก ระยะระยะเวลาในการปีนนะคะ จากจุดนี้ไปโซนแค่ประประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปโซนหมูกระทะอีกบวกอีกสามสิบ แล้วก็ไปโซนดอกแรดบวกอีกสิบห้านาทีอะค่ะ แล้วก็คือตอนนี้มันมันมันเป็นช่วงปลายฝนแล้วไม่รู้ว่าฟ้าฝนมันจะมาตอนไหนอะค่ะ สมมติถ้ามันมีฟ้าฝนมารบกวนแบบสิ่งล่อฟ้าที่เป็นแบบสร้อยสแตนเลสหรืออะไรเงี้ย เก็บไว้เลย ห้ามห้ามห้ามให้แบบเห็นแล้วก็โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารปิดด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้ว ก็คือแต่แต่ยังรอดมา แล้วก็ห้ามพกพาเครื่องดื่มมึนเมา ห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ห้ามหยอกล้อระหว่างปีนป่าย แล้วก็ห้ามไปจุดที่ห้ามปีนป่ายอะค่ะ มันจะมีธงสีส้มอยู่ ห้ามไปเลย แล้วก็ห้ามไปโดยลำพังโดยไม่มีเจ้าหน้าที่ ถ้าไปอะรบกวนแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยอะค่ะ แล้วก็ธรรมชาติอะให้คงที่ไว้ แล้วก็อย่าไปรบกวนแบบ เออพวกสัตว์ทั้งหลายที่มันอยู่แถวนั้นนะคะ แต่คงไม่มีหรอก <laughs> แล้วก็ห้ามโยนก้อนหิน ห้ามทิ้งขยะ ห้าม แล้วก็เวลาขับถ่ายอ่ะ เราจะมีส้วมเคลื่อนที่อยู่ข้างบน เวลาขับถ่ายเอาถุงอ่ะ มันจะเป็นถุงขยะ ถุงหอมอะค่ะ จะเป็นสี สีม่วง สีส้มอะไรเนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็ พอขับถ่ายเสร็จแล้วมัดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ถุงขยะดำ แล้วก็ค่ะ แล้วก็ห้ามใช้ไฟ แล้วก็ธรรมชาติมาอยู่มาอยู่ที่นั่นคงที่ไว้ห้ามไปทำลาย ประมาณนี้ แล้วก็ค่ะ มีอะไรก็ถามพี่ในพานได้เลย ตามนั้น มีข้าวอาหารน้ำกาแฟพี่ในพานจะไปให้แล้ว ไปทานด้านบนแล้วก็ชมวิวกันได้เลย
ออกจากจุดลงทะเบียนมาประมาณหกโมงครึ่ง พรานก็จะพาเราเดินลัดสวนมะม่วงตรงไปเรื่อยๆค่ะ ไปจุดเริ่มเดิน ก่อนจะถึงจุดเริ่มเดินเรามาทำความรู้จักกับยอดเขาล่องเรือตาหมื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ยอดเขาล่องเรือตาหมื่น ตั้งอยู่ที่บ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เป็นภูเขาหินปูนที่เพิ่งเปิดให้พิชิตเมื่อปลายปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานี้เองค่ะ การขึ้นไปพิชิตมีทั้งแบบ one day trip มีรอบเช้ารอบบ่าย และก็ค้างคืนแบบ สองวันหนึ่งคืนค่ะ
ตอนนี้เริ่มเข้าใกล้เขากันแล้วนะคะ
การจะมาที่นี่ต้องจองล่วงหน้านะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ทักไปที่เพจพิชิตยอดเขาล่องเรือตาหมื่น อัญมณีแห่งบ้านมุง มีแอดมินรอให้คำแนะนำและจองคิวให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ถ่ายตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ ตั้งแต่ท้องฟ้าสวยๆมา ปกติเป็นสายเดินนะคะ ไม่ใช่สายปีนบอกไว้ก่อน
ถ้าสะดวกแบบ one day trip แบบนัดในวันนี้มีเวลาขึ้นอยู่สองรอบ รอบเช้าคือ หกโมงเช้า รอบบ่ายคือบ่ายสามโมง จำกัดรอบละไม่เกิน สิบห้า คนค่ะ ได้ข้อมูลมาพอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเดินแล้วค่ะ เข้าไปสู่ช่องนี้แล้วเดี๋ยวจะเจอเส้นทางเลยค่ะ ทางเดินขึ้นเขาช่วงแรกจะเป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ระยะทางไม่ไกลมากแต่ดูทางก่อนค่ะ จะเป็นหินล้วนๆเลยนะคะ และชันมากๆเลยค่ะ ดันขึ้นยอดอย่างเดียว แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ตลอดทางจะมีเชือกให้ดึงตลอดเลยค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ พอหอบก็จะมีจุดให้พักอยู่ สาม จุดด้วยกันค่ะ ไปแป๊บๆก็พัก ไปแป๊บๆก็พัก สบายอยู่แล้วค่ะ เหนื่อยไม่เหนื่อยดูเหงื่อบนหน้าก่อนค่ะ <laughs> คงเป็นคำตอบได้ดีทีเดียวค่ะ เหงื่อโชกเลยล่ะค่ะ ถ้าเดินมาแล้วเจอบันไดแบบนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ
สวยไหมพี่วิว
สวยค่ะอืมเยี่ยมเลย ถ้าวันไหนฝนตกทำไงคะเนี่ย
ฝนตกเหรอครับอ่าสำหรับคนที่ค้างคืนเขาจะมีเต็นท์ให้ครับ
แล้วสำหรับคนที่กำลังขึ้นพอดีอะไรเงี้ยแล้วฝนตกอะ
ก็คือต้องดูสถานการณ์ครับบางทีเขาก็ยังไม่ให้ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
จะเลทเลทได้
อ๋อโอเคค่ะ
เดินขึ้นมาจุดนี้เป็นจุดแวะถ่ายรูปจุดแรกค่ะ แต่ยังไม่ใช่ตรงยอดโซนแคร่นะคะ ด้วยความที่เป็นหินปูนข้อดีก็คือไม่ลื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ความระมัดระวังตลอดทุกย่างก้าว และเลือกรองเท้าต้องเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าปีนเขาที่เกาะนะคะ
เดินขึ้นมานะคะ ระยะทางประมาณ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงจุดแวะจุดแรกนะคะ ตามป้ายนี้เลย แต่ว่ายังไม่ถึงโซนแคร่เนาะ โซนแคร่ต้องขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้สวยๆค่ะ เห็นวิวของบ้านมุง
ปิดล่ม
แล้วเราก็มาถึงโซนที่หนึ่งนะคะ อยู่ด้านบนตรงนู้นนะคะ นั่นคือโซนแคร่ค่ะ ใช้เวลาเดินทางขึ้นมาก็ประมาณสัก จริงๆประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ถ้าถ้าไม่ได้แวะถ่ายรูปมากนะ แต่ถ้าแวะถ่ายรูปก็จะประมาณเกือบๆชั่วโมงอยู่ค่ะ ทางเขาทำดีมากนะคะ เพราะว่าจะมีเชือกเนี่ยให้ล้างตลอดทางเลย ไม่ต้องกลัว ที่จะหงายหลังนะคะ ให้ยึดเชือกไว้ค่ะ อากาศค่อนข้างร้อนอยู่เนาะ ขึ้นรอบเช้าวันนี้ร้อน แต่ว่าฟ้าก็เปิดดีมากนะคะ ด้านบนมีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของโซนแคร่เนาะ นี่ค่ะ แคร่ตรงนี้แหละค่ะ ที่สามารถที่จะนอนได้ เอาเอาเต็นท์มากางนอนนะคะ ไปลงขึ้นไปดูข้างบนอีก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตรงนี้สวยเนาะ
สวยค่ะ
เอาจริงๆ แค่โซนแคร่ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้ายังมีแรงเหลือหรือไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว จะไปต่อกันที่โซนหนอแรดก็ได้เลยค่ะ
ตรงจุดที่เรายืนนี้นะคะ เรียกว่าโซนแคร่เนาะ เป็นจุดแรกที่ถึงนะคะ ส่วนโซนที่อยู่ข้างบนนู้นนะคะ คือโซนหนอแรดนะคะ ตรงนี้คือโซนหมูกระทะ ไปหมูกระทะอีกครึ่งชั่วโมง ไปหนอแรดอีกสิบห้านาที ไปตรงนู้นดีกว่า ด้านบนนะคะ ตอนแรกร้อนมาก ตอนนี้ไม่ร้อนละ อันนี้ก็โซนโซนแคร่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนั้นว่าขึ้นไม่ยากอะค่ะ เดินแป๊บเดียวเองก็ก็ถึงแล้วค่ะ เพียงแต่ว่ามันดันขึ้นอย่างเดียวแล้วก็ต้องเกาะเชือกเท่านั้นเอง
พักทานข้าวเติมพลังกัน คราวนี้ก็ได้เวลาไปต่อแล้วค่ะ ที่โซนหนอแรดค่ะ สำหรับใครที่วางแผนอยากมาค้างคืนที่นี่สักหนึ่งคืน สามารถพักได้ทั้งสามโซนนะคะ ทั้งโซนแคร่ โซนหมูกระทะ แล้วก็โซนหนอแรดค่ะ แต่พื้นที่เนี่ยค่อนข้างมีจำกัด ถ้านอนที่โซนแคร่ก็สามารถที่จะนอนบนแคร่ตามรูปที่เห็นตอนแรกเมื่อกี้นะคะ หรือว่าอาจจะกางเต็นท์ได้แต่ก็พื้นที่จำกัดค่ะ แต่ถ้าจะนอนที่โซนหมูกระทะ หรือว่าโซนหนอแรดจะต้องนอนเปลค่ะ ทุกอย่างที่ว่ามาแนะนำให้จองก่อนว่าอยากจะนอนที่ไหน เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดมากๆค่ะ สำหรับการเดินจากโซนแคร่มาที่โซนหนอแรด ระยะทางไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าต้องปีน มีบางจุดต้องโหนเชือกนะคะ ต้องอาศัยแรงพอสมควรค่ะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือโซนหนอแรดดูเปลสิคะ ถ้ามาค้างคืนก็ต้องนอนเปลตรงนั้นแหละค่ะ แต่สามารถนำเปลของส่วนตัวขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ การจะมาค้างที่นี่ และไม่อยากแบกของขึ้นมาเองไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เนี่ยเขามีลูกหาบไว้บริการ ขนของก็ได้ เช่าเปลก็ได้ เช่าเต็นท์ก็ได้ บริการครบครันค่ะ รวมถึงทั้งสั่งหมูกระทะขึ้นมากินบนนี้ก็ยังได้เลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะปีนขึ้นไปตรงยอดของโซนหมูกระทะค่ะ ตรงนี้ห้ามพลาดนะคะ สวยมากเลยแต่ต้องโหนเชือกขึ้นไปค่ะ จริงๆแล้วเขาล่องเรือตาหมื่น ถ่ายรูปตรงไหนก็สวยทั้งนั้นค่ะ ชอบจุดไหนก็จัดการได้เลยค่ะ สำหรับคำแนะนำของนัทก็คิดว่าถ้ามีเวลาก็ลองมาค้างคืนที่นี่สักคืนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวสำหรับการดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ สำหรับคำแนะนำอีกอย่าง นัทขอบอกเลยว่าที่นี่จริงๆแล้วขึ้นไม่ยาก เพียงแต่ต้องใช้ความระมัดระวัง และฟิตร่างกายสักหน่อยก่อนมาก็ดีค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวเขาล่องเรือตาหมื่นของนัทคราวนี้ ได้รูปแปลกตาสมใจเลย หาได้ไม่ง่ายนะคะ วิวแบบนี้ค่ะ ยังไงถ้ามีเวลาลองมากันดูนะคะ
ได้ยินเสียงไม้หัก <laughs> และในที่สุดนะคะเราก็ กำลังเดินลงค่ะ เอ่อ ขึ้นตอนประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เราอยู่โซนแรกนะคะ ก็คือโซนแคร่ค่ะ ก็นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลง ซึ่งตอนลงเนี่ยน่าจะไม่ยากมากเนาะ เพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นนะคะ ทางลงก็เหมือนเดิม ก็ถ้ามีเวลานะคะ สำหรับที่นี่นะ แนะนำว่าก็ควรมาค้างหนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะได้แสงเย็นเนาะ น่าจะสวยค่ะ แต่ว่าของนัทเนี่ยคือเวลาจำกัดเนาะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะค้างคืน ก็เลยจะไปแบบ one day trip นะคะ ขึ้นตอนเช้าค่ะ ซึ่งข้อเสียก็คือ ร้อนมาก บอกเลยว่าร้อนสุดๆ ถ้ามีเวลาก็นอกจากการมาเที่ยวบ้านมุงมาชมมาถ่ายรูปมาแคมปิ้งแล้วนะคะ การขึ้นพิชิต เขาเรือตาหมื่นเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ วิวสวยมากเลยใช่ไหมคะ รูปออกมาก็เก๋สุดๆเลยค่ะ คุ้มกับการขึ้นมามากแบบนี้จะพลาดได้ยังไงจริงไหมคะ